ที่หาดม้าน้ำนะครับ หรือหาดเพชรนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นหาดเล็กๆ ที่เงียบสงบนะครับ และก็มีห้องน้ำสาธารณะด้วยนะครับ หาดเพชรนะครับ เหมาะกับการเล่นน้ำนะครับ มีที่พักอยู่2ที่ใกล้ๆนะครับ ต้องขอชมนะครับ เป็นโครงการของอบต.ปึกเตียนนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีเครื่องออกกำลังกายนะครับ มีที่ดินขายด้วย และข้างทางลงนะครับ ข้างทางลงหาดม้าน้ำหรือหาดเพชรนะครับ มีห้องน้ำสาธารณะด้วยนะครับ สามารถเข้าห้องน้ำได้ฟรีนะครับ เครื่องเก็บตังค์ยังไม่ใช้งานนะครับ มาดูกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีคนดูแลเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ มีน้ำไหลนะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ส่วนห้องอาบน้ำนะครับ ทีแรกนึกว่าไม่มีห้องอาบน้ำนะครับ แต่ก็มีห้องอาบน้ำนะครับ น้ำอาจจะไม่ได้ไหลแรงนะครับ แต่ก็ถือว่าอาบได้อยู่นะครับ นี่ฮะ ครับ สามารถมาอาบน้ำอาบท่าหลังจากขึ้นมาจากน้ำได้นะครับ ก็ถือว่าสาธารณูปโภคของปึกเตียนเขาก็โอเคเลยนะครับ ห้องน้ำหญิงนะครับ นี่ลองมาสำรวจนะครับ อันนี้ สวิตช์ปิดสวิตช์ที่อาบน้ำพังนะครับ แต่ว่าก๊อกน้ำใช้ได้อยู่ครับ นะครับ ครับก็ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับ เก็บบรรยากาศของห้องน้ำสาธารณะนะครับ ที่ปึกเตียนนะครับ จังหวัดเพชรบุรีมาฝากนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาหาดเพชรนะครับ มาเล่นหาดม้าน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่อาบน้ำนะครับ ต่อมีที่อาบอยู่นะครับ แต่มาสำรวจก่อนก็ดีนะครับ ว่าอาบน้ำเปิดได้หรือเปล่านะครับพอดีเมื่อเช้า เข้าใจว่าไม่มีที่อาบน้ำนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ออสการ์ลงน้ำนะครับ ถ้ารู้ว่าอาบน้ำได้ก็คงจะให้เล่นแต่เช้าแล้วครับ เพราะว่ามาถึงตั้งแต่ 7:40 น.นะครับ ตอนนี้ก็ 8:40 แล้วนะครับ อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะครับ ที่หาดม้าน้ำแห่งนี้ ครับ น่าจะมาออกกำลังกายกันได้นะครับ ยามเย็นยามเช้า บรรยากาศนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ